สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้จะทำเมนูพล่าหมูค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ตะไคร้ พริกขี้หนู มะนาว หอมแดงซอย ใบสะระแหน่ และสันคอหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับพล่าหมูของเราในวันนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นหมูต้มแทนหมูย่างนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการทำค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะตั้งน้ำนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วนำและเราจะนำหมูลงไปต้มค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราจะใส่หมูลงไปต้มนะคะ จะต้มจนหมูสุกเลยนะคะ หมูของเราสุกแล้วนะคะ เราจะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นำหมูขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำพล่ากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ ใบสะระแหน่ จากนั้นก็จะใส่พริกค่ะ พริกนี้สามารถใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาค่ะ และน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคนให้เข้ากันก่อนนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปค่ะ รสชาติสามารถปรุงตามความชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเผ็ด ใครชอบเปรี้ยวสามารถใส่ได้เลยค่ะ ใส่ได้ตามที่ตามความชอบได้เลยค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจัดลงจานกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพล่าหมูของเรา ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่อีกเล็กน้อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานสามารถลองทำตามกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ